พัดลมคอตัวนี้จริงๆมันเสียแล้ว เปิดไม่ติดแล้ว ทิ้งร้างมาประมาณเกือบ2 ปี ผมก็เอาปืนยิงกาวยิง อาจจะไม่สวย มีกลายเป็นปุ่มกด2ปุ่ม นี่ อีกปุ่มอยู่ข้างๆนี่ อันนี้เปิด อีกข้าง ใส่ถ่าน 18650 ไปแทนถ่านชาร์จเดิมที่อันเล็ก ที่จริงมันยังใส่ถ่านได้อีก2ก้อน อันนี้จากเดิมเปิด ได้แค่15 นาทีมันกลายเป็นเปิดได้ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงอะเปิดยาว เนี่ยซ่อมเอง ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช้ได้แต่ไม่สวย <laughs> ทำแบบบ้านๆ ผมเอา ไอ้นั่นมาใส่ใหม่ไอ้แผงวงจร ชาร์จแบต Type C เนี่ย Type C นี่คือ Type C แล้วก็เอาสวิตช์มาใส่ สวิตช์ปิด นี่ก็สวิตช์ปิด แล้วก็เดินสายไฟแบต ยังไม่ปิดนะ ปิด อ้าว ปิดหาปุ่มปิดไม่เจอ <laughs> ทำเองงงเองปุ่มปิดอยู่นี่ โอเค